วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดย ใหม่ Isuzu X Series มันมิดใหม่ HA SHOWROOM ตอนอยากจะลืม
พี่อ้อมครับ
ครับ
พอจะสละเวลาสักไม่กี่นาทีมาคุยกับคนหน้าตาดีแบบผมได้ไหมครับ
โอ้ยได้เสมอเลย
อยากถามสักนิดนึงว่าพี่อ้อมนี่ชอบไปตลาดไหมพี่
ชอบไปตลาดอยู่แล้วแต่ปกติเนี่ยเวลาไปเนี่ยเขินตลอดเลยอะ
ไปตลาดแล้วเขินไหมพี่
พอไปเจอขนมทองหยอดไง
เฮ้ยเจอขนมมันหยอดก็เลยเขิน ไม่เหมือนผมมาเข้าร้านขนมที่ไรมีแต่โมโหมีแต่เรื่องมีแต่ราว
เอ้าทำไมใครโมโหอ่ะ
ผมไปเจอทับทิมโกรธ
เฮ้ยทับทิมกรอบ
นั่นแหละออกจากร้านขนมใครว่าไม่สวยชีวิตสวยกว่าไปเปิดตู้เย็นถึงก็หงายท้อง
ทำไมหงายท้องอ่ะ
ผมเจอผัก
เฮ้ย
เนี่ยดูดิเจอผักไม่ผักเปล่าเพื่อนป่วยเนี่ยซื้อกระเช้าไปเยี่ยมโรงพยาบาลกำลังจะเดินไปถึงก็หกล้มหน้าขมำ
ทำไมหกล้มอะกัด
ผมเจอซุปไก่สกัด ดูสิ
โอ้ยเนี่ยไม่เหมือนของพี่เลยเมื่อเช้าอะไปตลาดมายกมือไหว้แทบไม่ทันเลย
แด่จะบอกว่าเจอมะเขือเทศมะขามเทศนกกระจอกเทศหรือชาวต่างประเทศ
เจอพระ คนบ้าอะไรจะให้ไปไหว้มะเขือเทศ
เบาๆไอ้กัดเบาๆ
อ้าวอะไรพี่
เบาๆเบาๆเลย
ทำไมแล้วผมไปตะโกนเสียงดังที่ไหนพี่แต่พี่ตะโกนอยู่คนเดียว
ทำอะไรกัน
ก็คุยกันเฮฮาปาเป้า
อย่ายุ่งนะเนี่ยน้องเศร้า
ทำไมจะเก็บไว้กินเองไง
กูเก็บกินเองอะไรน้องหนุ่ง
แล้วถ้าน้องไม่นุ่ง
มีอารมณ์
มีอารมณ์อะไรทะลึ่งวะเนี่ย
อารมณ์เป็นห่วง
ทำไมยุ่งไม่ได้
เอ้าน้องนุยอะ
อ๋อน้องพี่นุ้ย
น้องนุ้ย
อ๋อน้องพี่หนุ่ย
น้องกูไอ้เหี้ย
น้องกูบอกน้องกูดิ
ชอบทองยิบด้วยชอบทองยอด
ชอบทองยิบค่ะ
ทองยิบแต่เพียงชอบทองยอด
ยอดผันฟรื้
ยอดจะกากอยากจะกอด
เฮ้ย
ไปแล้ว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 
สมใจสิคุณ
ยิ้มเลย
ก็เล่นสนุกดี
ไม่แฟร์โลกไม่แฟร์กับกูไหม เอาเปรียบ
ถูกเอาเปรียบอะไร
ผมโสดไหมตอนนี้
โสด
พี่นิกกี้โสดไหม
โสดล่าสุดเลยสดร้อน
ๆแล้วพี่อ่ะ
มีเมียดิครับ
มึงเอาเปรียบ อะไรผมโสดอาศัยโสด มึงมีเมียมึงเอาเปรียบ
ก่อนหน้านี้ตอนโสดทั้ง3คนเคยพูดว่าอะไรไปไหนไปกันลุยไหนลุยนั่น
ลุย
แล้วตอนนี้เป็นไงผมไปกับพี่นิกกี้พี่ไม่ไปเลยเดี๋ยวนี้
อ้าวกูจะไปได้ไงกูมีเมีย
ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนี่ไง
เอ้ามึงก็กลับเล่ากูฟังดิกูสนุกดีเหมือนกัน
ต้องไปด้วยกัน
ไปด้วยกันนะแล้วมึงก็ชอบเป็นบันนีเดี๋ยวนี้อะไรมึงก็อยากไปแต่มึงชอบมากระซิบข้างอาไทยว่าไอ้นิกกี้ไปไหม ถ้าไอ้นิกกี้ไปกูไม่ไป มึงเป็นแบบนี้ พอกูมาอำมึงในรายการ มึงงอนมึงไม่พอใจ
กูไม่ได้งอน
มึงไม่พอใจ
มึงนี่ปากนกกระจอก นี่ปากก็มีหูรูดไอ้แม่เย็ด
ใจเย็นนะจ๊ะแจ็คกะลีน
เป็นใครอะคะคุณเป็นใครอะ
ใจเย็นใจเย็นแต่แจ็คกะลีนอันนี้ลุงรงค์แล้วก็เป็นสามีของแจ็คกะลีนเราอยู่กันมา15 ปี แจ็คกะลีนตกใจอะไรแล้ว
พี่ผัวแบบนี้เหรอ แต่ก็ได้ หนูจำอะไรไม่ค่อยได้
ใช่แจ็คกะลีนประสบอุบัติเหตุมาความจำเสื่อมจำได้ไหม
แล้วเป็นแฟนกันมากี่ปีอะคะ
15 ปี
15 ปี
เรารักกันมาก
กูอยู่กับมันได้ยังไง
เล่นใหญ่ไปไหม แจ็คกะลีนจ๊ะเรารักกันมา15 ปี แล้ววันนี้ลุงรงค์ก็พาแจ็คกะลีนมาสถานที่ที่เราเคยมาจะได้รื้อฟื้นความจำ
แล้วกินข้าวกันยังคะ
อันนี้คือน้องชายจำได้ไหมแจ็ค
แจ็คเอง
แจ็คเองน้องชาย
อ๋อ
วันนั้นเรามาที่โชว์รูมนี้ จำได้ไหมพี่ครับพี่ครับรบกวนนิดนึงครับ
สวัสดีครับ
จำผมได้ไหมที่ผมมาเคยซื้ออะ
ได้
แล้วจำแฟนผมได้ไหม
ได้ครับ
ช่วยบอกครับช่วยบอกเขาหน่อยแจ็คกะลีนอะไรนะ
เขาดื้อครับ
แจ็คกะลีนมานี่นี่แฟนผมที่เคยมาซื้อรถ
เดี๋ยวนะสามคนนี้ก็ผัวหนูเลย
ไม่ใช่ผัวหนูเขาเป็นคนขายรถนี่เป็นช่าง
นี่ครับคุณลูกค้าครับสวัสดีมากครับสวัสดีครับ
จ้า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 
สู่ยินดีให้บริการครับ
จ้า
วันนี้มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
จำผมได้ไหม
ที่เคยมาออกรถกับโชว์รูมนี้ใช่ไหม
ถูกต้องผมพาแฟนผมมานี่ไง
อ๋อผมจำได้แล้ววันนั้นที่คุณมาออกรถคันนี้เลยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye Highlander Pickup 4 ประตูรุ่นที่โชว์อยู่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่เลยสีดำแบบคันนี้เลยดีไซน์โดดเด่นสะท้อนรสนิยมเหนือระดับโฉบเฉี่ยวพร้อมสมรรถนะที่ดีเยี่ยมใช่ไหมล่ะครับพี่เขย
ใช่ รุ่นนี้นะครับขับสนุกแต่ก็อุ่นใจสุดๆเพราะเขามีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อะไรเอดงเอดัสอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ
ไม่ใช่ค่ะระบบ ADAS ค่ะที่มาพร้อมนวัตกรรมกล้องหน้าคู่ค่ะ 3D Imaging Stereo Camera ที่ทำหน้าที่เห็นเหมือนดวงตาอัจฉริยะค่ะ
และยังมีเรดาร์2จุดเซ็นเซอร์อีก8จุดรอบคันเลยนะที่สำคัญประหยัดน้ำมันตามแบบฉบับของอีซูซุนี่แหละชอบมากๆจำได้แล้วใช่ไหมแจ็คกะลีน
รถสวยจำได้แล้วค่ะ
โอ้ยดีใจจังเลย
แต่วันนั้นรู้สึกว่า เรื่องมันเป็นยังไงนะ
อ้าว
นี่คนนี้ความจำเสื่อมเหรอพี่
ใช่ครับ
แล้วพี่ก็ดูแลเขาอยู่เหรอ
ใช่ครับ
พี่คนดีเนี่ยแล้วเขาเป็นอะไรแล้วเขาเป็นโดนอะไรมาครับเนี่ย
เป็นกระเทยมั้งคะ
ไม่ต้องมั้งเลย
เดี๋ยวเป็นกระเทยเหรอเอากูอยู่กันมา15 ปีทำไมกูไม่รู้วะ
ล้อเล่น
ฮะ
คือจริงๆก็พอจะจำได้นิดหน่อย
เฮ้ยเอา
ตอนนั้น คือก็ไปกับเพื่อนเนี่ยแหละค่ะเดินทางไปอยู่ดีแล้วเพื่อนมันทะเลาะมันโกรธหนูอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นมันก็ทิ้งหนูเลย
แค่เพื่อนทิ้งมันจะให้ความจำเสื่อมได้ยังไงอะ
ก็มันทิ้งจากรถเมล์สาย8ล้มเลยค่ะ
ทิ้งจากรถเมล์มา
โอ้โหมันกะฆ่าแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ก็เลยจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
โคตรไรจ้ะ
งงมากอุ้ย
อะไรครับ
กาดำ
เสียงกาดำร้องทักเวลานี้บ่งบอกถึงความบัดสีภายภาคหน้า ความโชคร้ายกำลังก้าวเข้ามาอีกไม่ช้าคงต้องซวยกันแน่นอน
เฮ้ย ผมดำ
เสียงผมดำร้องว่าเอ๊ะผมดำมึงไม่ต้องเล่น
ใช่ผมมันดำเงาดี
มึงไม่ต้องเล่นโอ้ตายแล้ว มึงเป็นใครเนี่ย
อ้าว
แค่ลุงลง
มาจับแขนกูใครกูเป็นผัวอะไรมึง ฮะ
ที่ลุงพามาไงครับจำไม่ได้เหรอ
จำได้อะไรมึงเป็นใครฮะ
ก็คบมา
มึงอะไรจะชวนไอ้ไทยไปคืนนี้มึงอะไรกูได้ยิน ไอ้ไทยไปไหมไอ้ไทยไปไหมเดี๋ยวกูออกตังค์ให้
เฮ้ยไอ้ไทยไม่ไปมึงกลับบ้าน
อันนี้ไทยเหรอคะ
ด้วยไทยเพราะมึงเป็นใคร
เป็นอะไรครับเป็นอะไรครับเป็นอะไรอ่ะ
ความจำเสื่อมอีกคนเหรอคะ
กูมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ้าวพี่หายแล้วรู้แล้วครับเดี๋ยวพวกผมทั้งหมดกระทืบให้ไหมครับจะได้หายความจำ
เอาไหมความจำผิดเรื่องจริงไหมครับ
เอาไหมครับ
ความจำผิดเรื่องจริงไหม ความจริงไหมอ่ะ
แม่อยู่ๆก็เสื่อมซะงั้นนะลุงรงแต่ไม่น่าใช้สมองนะคะน่าจะเป็นข้อเข่าข้อเท้าซะมากกว่า
ยอดเลยอ่ะ
อะไร
ใครอ่ะ
หนูขอนั่งตรงนี้หน่อยนะคะ
ดูแลเพื่อนพี่ด้วย
ได้ค่ะ
แจ็คกะลีนกะลีนกะลีน
โอเคนะได้คู่แล้วนะ
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วายตายแล้วครับตายแล้ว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 